เล่นเนี่ย
รู้สตังค์มันเท่าไหร่ก็ไม่รู้คง
เราดูสตางค์ แล้วมันเท่าไหร่แล้ว เมื่อคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ย ฮะ ทำไมไม่นอนนะเมื่อคืนนะ
นอน
ฮะ เรียกใครโว้ยโว้ยอะ
ไม่นอนแล้ว
เรียกใครโว้ยโว้ย โอ้โหมีสตางค์แล้วนะ
อีพวกนั้นเนี่ยไม่ไหนจะสตังค์หมดยังไงกันก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมอะ
ตังกูอะ
ทำไมมันยังไง ฮะ
เนี่ยอยู่เนี่ยไง
นี่เหรอโอ้โห มีใบละพันด้วยเหรอ เหรอ
มีใบละพัน
เออ ใบละพัน
ใบละพันพันนึงไง
อืม เออ
หน่วยสิบร้อยพัน
อืม
มันเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้กูยังไม่รู้เนี่ย
เหรอ เท่าไหร่แน่ เมื่อคืนไม่หลับไม่นอนนะคะทั้งคืนค่ะ
ฮะ อะไรนะ
อ้าว ใครไม่หลับไม่นอน อืม
อ่านี่หลวงพ่อ
อืม
ยังไงกันก็ไม่รู้เนี่ยของ
เป็นยังไงอ่ะ
นี่ของกูนี่ใบละพันใช่ไหม
อืม
แต่ของ มันเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เหลือเท่าไรก็ไม่รู้
อืม
อืม
หน่วย
อืม อ้าวเท่าไรแล้ว เออ
ใบละร้อย นี่ใบละร้อย
ใบละร้อยอืม
ใบละร้อย หน่วย สิบร้อยนี่ก็ใบละร้อยเหมือนกัน
อืม
นี่ใบละพันหน่วยสิบร้อยพันมีใบละพันทุกพันเนี่ย
อืม
มันของกูมันเท่าไหร่ก็ไม่รู้
มันยังไงแล้ว
ฮะ
ตัวยังไง
ของกูแล้วของก็มีของกูเจ้าเดียวนี่แหละแต่พวกของพวกเด็กมันไงกันไม่รู้อ่ะ
เหรอ ของพวกของพวกเด็กไหนอ่ะ หืม
มันลืมไปแล้วเนี่ย อันนี้ใบละร้อย สองใบ ก็ต้องร้อยสองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบเนี่ยมีอยู่ห้าร้อยเนี่ย
อืม
นี่มีใบละพันอยู่พันอยู่ใบ
อืม
ที่นี่ใบละยี่สิบ
อืม
อืมมีอยู่ใบ
อืม
มันยังใครกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อืม เอาเก็บเพื่อน
อันนี้ นี่ใบละพัน มีอยู่พันเนี่ยใบฮะ ของใครเท่าไหร่ของใครเท่าไหร่ไม่รู้ไม่รู้ จำไม่ค่อยได้ด้วย
ไหนนั่นไม่ใส่กระเป๋าไงน่าจะวางไว้นะ
ฮะ
ไหนนั่นน่ะไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนับสิ หนึ่งร้อยนี่หนึ่งร้อยนี่ สองร้อย สามร้อยนี่ สี่ร้อยนี่ ห้าร้อยนี่
อืม
เอ๊ะ มีอยู่ห้าร้อยเนี่ย มีอยู่ห้าร้อยเนี่ย
อืม
ใบละพันมีอยู่พันนี่
อืม
นี่ใบละยี่สิบ
อืม
มีอยู่ที่นี้เนี่ยมัน ยังไงกันเท่าไหร่
นะเอามา
ฮะ
มา
ทำไมอ่ะ
จะให้ฉันไม่ได้เหรอ
อ้าว ตังค์มึงอยู่นี่เหรอ
อืม
เขาไม่อยู่แล้ว เดี๋ยว